รายการ Japan อร่อยสุดๆ จะพาทุกคนไปเจาะลึกอาหารที่น่าสนใจทั่วประเทศญี่ปุ่น อัปเดตที่เที่ยวที่น่าสนใจและที่พักแบบปังๆ กับ episode นี้ไปตะลุยทางตอนใต้ฝั่งคิวชู เริ่มต้นด้วยที่จังหวัด fukuoka ตามพวกเราไปได้เลย สัปดาห์นี้พวกเราจะเดินทางจากเมือง osaka ไปตะลุยกันต่อที่เมือง fukuoka นะครับ เราจะเดินทางกันด้วยรถไฟสายมุ้งมิ้งสุด cute ที่สุดในโลกกับ Hello Kitty Shinkansen นั่งจากสถานีชิน osaka ไปยังเมือง fukuoka พวกเราใช้พาสซันโยซันอินนะครับ Area เจ็ด วัน รายละเอียดของพาสเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆไปจองกันได้เลย รถไฟสุดน่ารักขบวนนี้นะครับเป็นความร่วมมือระหว่าง เจ อาร์ West กับ Sanrio นะครับเราจะได้เห็นลายสวยๆของ Hello Kitty ทั้งขบวนเลยนะครับความพิเศษของรถไฟขบวนนี้อยู่ที่โบกี้หนึ่งและโบกี้สอง โบกี้หนึ่งคือ Hello Plaza เป็นห้องจำหน่ายสินค้าท้องถิ่นของจังหวัดแถบฝั่งตะวันตกของญี่ปุ่น และโบกี้ที่สองจะเป็นคาวาอี้รูมนะครับเป็นจุดถ่ายภาพที่น่ารักมุ้งมิ้งมากมาย สดใสห้ามพลาดเลย เพราะว่าจะมีหนูน้อยคิตตี้คอยแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในห้องนี้ด้วย สวยงามคิคุสมกับเป็น Japan เลย รถไฟ Hello Kitty Shinkansen นะครับจะวิ่งไปกลับเพียงวันละหนึ่งรอบเท่านั้น ครั้งนี้นะครับเราเดินทางจากสถานีชิน osaka เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีถึงฮากาตะเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบแปดนาที อย่าลืมนะครับ รถไฟขบวนนี้ไม่เหมาะกับคนที่เร่งรีบนะ เพราะรถไฟขบวนอื่นๆนะครับชินคันเซ็นสามารถเดินทางจาก osaka ไปยัง fukuoka เพียงเวลาแค่ สอง ชั่วโมงนิดๆเอง รถไฟขบวนนี้ก็เหมาะกับคนที่เป็นสาวกของซานริโอนะครับ สามารถนั่งชิลนั่งซื้อของฝากนะครับ ถ่ายรูปสวยๆบนขบวนโบกี้ต่างๆได้เลย หลังจากที่พวกเราเดินทางมาถึงฮากาตะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สถานที่แรกที่พวกเราจะไปก็คือการไปไหว้พระขอพรที่วัดนันโซอินนะครับกับพระพุทธรูปทองสำริดที่ใหญ่ที่สุดในโลก เดินทางจากสถานีฮากาตะด้วยรถไฟสาย เจ อาร์ ซาซากุริไลน์ไปลงที่สถานีคิโดะนันโซอินมาเอะ Station นะครับ ใช้เวลา ยี่สิบ นาที และเดินเท้าต่ออีก ห้า นาทีเท่านั้น พวกเรามาเที่ยวในฤดูใบไม้แดงที่พีคมากๆเลยนะครับ สังเกตได้จากวิวระหว่างทางและวิวภายในวัด มีวิวใบไม้แดงใบไม้เปลี่ยนสีสลับกันสีเหลืองสีแดงแบบบานสะพรั่งเลยนะครับ วัดนันโซอินนะครับเขายังมีเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยและการค้าด้วย ขึ้นชื่อเรื่องการขอพร ว่ากันว่ามีผู้ที่ถูกรางวัลลอตเตอรี่สูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านเยนจากการขอพรแห่งเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยนี้ด้วย โอ้โห สุดยอดไปเลย พวกเราก็เดินทางมาถึงนะครับ องค์พระนอนที่มีความสง่างามและยิ่งใหญ่มากๆ องค์ท่านมีความยาว สี่สิบเอ็ด เมตร สูงถึง สิบเอ็ด เมตร และน้ำหนักมากกว่า สามร้อย ตันนะครับ พี่อ้อมพี่ปูสักการะบูชาขอพรองค์พระท่านและขอพรเผื่อเพื่อนๆทุกคนด้วยเมือง fukuoka นะครับขึ้นชื่อเรื่องอาหารและเบเกอรี่มากเลย และหนึ่งในร้านยอดนิยมขายดีขายหมดไวมากๆ ที่เหล่าอินสตาแกรมเมอร์ชาว fukuoka เทใจให้ก็คือโมกุโมกุ ร้านนี้เป็นร้านขายขนมปังโฮมเมดแบบแท้ๆ เราไปดูกันครับ ร้านโมกุโมกุนะครับใช้ขนมปังขาวเป็นหลักเลยทำขึ้นเองและอบใหม่ขายมากกว่า เจ็ดสิบ เมนู หมดทุกชิ้นเลยนะครับ ขนมปังเขาแช่เย็นยังอร่อยอันนี้แปลกแต่จริง
อ้าววันนี้นะครับพี่ปูจะพามากินเบเกอรี่นะครับที่อร่อยมากๆเลยของ fukuoka นะครับเราอยู่กันที่ร้านนี้เลยโมกุโมกุนะครับอยู่ไม่ไกลจากสถานีฮากาตะมินามินะครับเดินมาแค่เจ็ดนาทีเองก็ถึงแล้วนะครับ
เมนู original นะครับที่ห้ามพลาดเลยเพราะว่าขายหมดเร็วมากๆ ก็คือขนมปังจำพวกไส้ครีมต่างๆ รวมไปถึงปังโกโก้ครีมเมลอนนะครับ ขนมปังฟักทองไส้ครีมนะครับ French toast นะครับ แล้วก็มีคาเรปัง อันนี้เด็ดมากๆ
โอ้พี่ปูเลือกอะไรมาบ้างคะเนี่ยทำไมเยอะขนาดนี้อะ
ครับวันนี้นะครับพี่ปูเลือกเมนูนะครับที่ขายดีนะห้าอันดับของทางร้านมาให้ชิม
โอ้มีอะไรบ้างคะ
จะมีขนมปังไส้ครีมมีปังเมลอนใช่
ครีมมันนี้ปังเมลอน
มี French toast นะครับ
เป็นโทสต์ค่ะ
แล้วก็จะมีขนมปังแกงกะหรี่ด้วย
โอ้วันนี้น่ากินมาก
เรามาชิมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่ะมาเริ่มกันที่อันดับหนึ่งก็คือนี้ใช่ไหมคะปังครีมอันนี้เหรอ
ใช่แล้วปังครีมอ่ะลองชิม้
อุ ย
อ่ะชิมเลย
ขอชิมเลยนะคะ
อือหื
อื
อเป็นไง
ม ครีมคือแบบดีมากๆอ่ะสมควรเป็น number one สุดยอดมากๆเลยนะคะครีมแบบว่าแน่นสะใจมากจริง
อ่า อันนี้เรามาลองชิม French toast นะครับของเขาอ่า
ๆค่ะ
French toast
อ๋อเขาหั่นมาให้เรียบร้อยแล้ว
อืมชุ่มเนยมากๆอืมอร่อยมากครีมดี
ชุ่มเนยเลย อันเนี้ยคือแบบเล็งไว้นานแล้วอยากกินมากแกงกะหรี่นะคะขนมปังแกงกะหรี่หรือภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าคอเรปังอืมอันเนี้ย
อืมคาเร
คาเรคาเรเนี่ยมันแบบว่าเป็นอะไรที่นิยมมากนะคะเดี๋ยวจะขอชิมไส้ก่อน
อืม
ไส้ดี <chuckles> แกงกะหรี่อร่อยเวอร์อืม
ดีไหม แกงกะหรี่อร่อยทีนี้อีกเมนูเด็ดหนึ่งนะครับ ที่อยากจะชิมให้เพื่อนๆ คนไทยก็คือชอบมากๆเลยก็คือเมลอนปัง
อืม
ทุกคนชอบมากแล้วถามมาตลอดว่าร้านไหนดีเดี๋ยววันนี้ชิมให้ดูเรา
เจ้าปังโกโก้ครีมเมลอนนะครับกรอบนอกนะครับเป็นบิส
อืม
บีบเป็นสองซี่ก่อน
กิตที่ไม่เหนียวนะครับ ทิ้งไว้นานก็ยังก๊รอบอยู่กลิ่นหอมของโกโก้ชัด
อุ ย
ปัง
มาก และครีมสดโฮมเมดหวานละมุนพอดีสดชื่นพร้อมสอดแทรกคัสตาร์ด
อันนี้น่ากินสุด
โอ้โหแหวกเข้าไปดูชัดๆอร่อยมากๆเลยนะครับ
อุ๊ย ไส้ทะลักมาเลยเชียว
อืม
ผมว่าอร่อยกว่าร้านดังย่านอาซากุสะซะอีก
หอมช็อกโกแลต แล้วครีมอร่อยมาก
เมนูนี้ค่ะ ชีสค่ะทุกคน ดู ดูซะก่อน อื้อฮือ นี่ค่ะ ที่เราต้องการ
อืม
ชีสเข้มข้นหอมหวานมากนะคะ อันนี้แบบ ใช่เลย ถือว่าใช่เลยนะคะ ชีส อา อืม ชีสดีจริงๆ
อืม
หอมอร่อยมากเลยค่ะอันนี้ ถือว่าใช่เลย ร้านนี้นะคะ จะอยู่ออกมาจากตัวเมือง fukuoka นิดนึงนะคะ เรานั่งรถไฟมาลงที่สถานีนะคะ
อืม
ฮากาตะมินามินะคะ แล้วก็เดินมาต่ออีกประมาณ เจ็ด นาทีนะคะ ก็จะถึงร้าน ร้านโมกุโมกุนะคะ อาจจะอยู่นอกเมือง แต่อย่างที่บอกคือแบบกระแสดีมากๆนะคะ อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแบบ Instagrammer บล็อกเกอร์ของทางญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
มาร้านนี้เยอะมาก เมื่อกี้พี่น้องก็เจอคนดังหลายคนเลยนะคะได้
เออเพื่อนๆเราก็แนะนำกันมา
ใช่เราก็ได้แบบทักทายกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีเวลาแล้วคิดว่าต้องมาชิมอะไรที่มันเด็ดจริงๆ แนะนำมาที่นี่เลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวังนะคะ เราชิมแล้วอร่อยทุกเมนู อยากให้คนไทยมาชิมขนมปังที่อร่อยๆแบบนี้กันนะคะ
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มาเที่ยวที่ fukuoka นะครับและอยากจะหาร้านเบเกอรี่อร่อยๆนะครับเราแนะนำโมกุโมกุนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
บ๊ายบาย เดี๋ยวชิมต่อชิมต่อยัง
หลังจากนั้นพวกเราก็นั่งรถไฟกลับไปยังโรงแรมที่พักของพวกเรานะครับ ชื่อว่า The Lively Fukuoka Hakata นั่นเอง โรงแรมนี้ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับ ห่างจากสถานีรถไฟใต้ดินเพียง ยี่สิบ เมตร ติดถนนนัคสึดองกิโฮเต้และแผงลอยยาไทยด้วย ก่อนอื่นจะไปแนะนำโรงแรม ไปทานมื้อค่ำกันครับ
เย็นนี้นะครับพี่ปูมาอยู่ที่เมืองฮากาตะนะครับพี่ปูกับน้องๆนะครับมาตะลุยกินเที่ยวฝั่งคิวชูตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับไม่พลาดที่จะมาแนะนำนะครับโรงแรมน่าพักโรงแรมหนึ่งเลยที่ว่า The Lively Hakata นั่นเองนะครับโรงแรมนี้นะครับมีความน่าสนใจตรงที่มีความเป็นมินิมอลบวกกับความ luxury นะครับแฝงไว้ด้วยกันนะครับเราไปดูกันว่าโรงแรมแห่งนี้นะครับมีอะไรที่น่าสนใจและตอบโจทย์นักท่องเที่ยวชาวไทยบ้าง เข้าไปดูกันครับ
โรงแรม The Lively Fukuoka Hakata เขามีนาทีทอง หนึ่ง ชั่วโมงเต็มๆ ทุกวันให้เราได้ดื่มฟรีช่วง ห้าโมงถึง หกโมงเย็นด้วย ดีมากๆ มื้อค่ำของโรงแรมเป็นลักษณะอิตาเลียนสไตล์นะครับ ผสมผสานความเป็นญี่ปุ่นด้วยเชฟมากฝีมือและมากประสบการณ์ด้วยกัน ทำให้ทุกเมนูที่เราสั่งในวันนี้ รสชาติถูกปากเรามากๆ ใครจะว่าอาหารอิตาเลียนไม่อร่อย ลองมาชิมที่นี่ดู ไฮไลท์เด็ดเลยก็คือสเต็กต่างๆที่เขาทำมาในวันนี้ ถือว่าซอสจุซซี่และเข้าเนื้อฉ่ำมากๆเลย ห้ามพลาดเด็ดขาดกับเมนูพาสต้านานาชนิดนะครับ เขามีความผสมผสานความเป็นญี่ปุ่นของ fukuoka เข้าไปนั่นก็คือใช้ไข่ปลาเมนไทโกะเข้าไปนั่นเอง รับรองได้ว่าทุกคนจะต้องฟินถึงใจอย่างแน่นอน และห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับกับเมนูของหวานของโรงแรมนี้ยอดฮิตติดกระแสมากๆ กับมองบลังนะครับมีสองชนิดด้วยกัน มองบลังมันม่วงนะครับที่ทำมาจากมันม่วงจากโอกินาวาและ chestnut ที่หอมอร่อยมากๆเลย รวมไปถึงนะครับพุดดิ้งงาดำนะครับชีสเค้กที่แสนอร่อย และที่ขาดไม่ได้เลยเจ้าทีรามิสุที่กลมกล่อมและอร่อยสะใจมากๆ
มื้อเย็นนะคะวันนี้นะคะเรามาดินเนอร์กันที่นะคะ The Lively Hakata ค่ะ
เย้
ที่นี่นะคะเขาจะมีเป็นแบบคอร์สเมนูสำหรับดินเนอร์ที่แบบว่าน่ารักมาก อย่างที่รู้กันว่าโรงแรมนี้แบบว่าแต่งแนวแบบว่าถูกใจหลายๆคนถูกไหมถูก
อืม ใช
ใช่
ค่ะ
่
วัยรุ่น
ชอบมากอือหือ
อืมวัยเรา
ไม่เรา
วัยเรา
เป็นวัยเรานั่นเอง
ใช่แล้วค่ะเราคือวัยรุ่น
Luxury Minimal เอ
โอ้โห
อ
ทีนี้เราก็มาดูลักษณะของอาหารของที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีความเป็นญี่ปุ่นผสมกับอาหารอิตาเลียนนะคะ แล้วก็จะจัดคอร์สมาเนี่ยชุดหนึ่งแล้วเราเรามาทานกันดูว่าเชฟที่นี่ฝีมือเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ออเดิร์ฟกันก่อนเลยค่ะ
ครับ อ่า ออเดิร์ฟ
Appetizer กันก่อนเลย
อันนี้เป็นเซมเบ้นะครับของโรงแรมเขาเป็นแบบเหมือน signature เขาเลย
ชีสฉ่ำๆเลยจ้า
พาสต้าของเขานะครับอร่อยทุกจานเลยนะครับ อย่างที่ผมชอบที่สุดก็คือไข่ปลาเมนไทโกะมันช่างเข้ากับพาสต้าและทำมาได้แบบอูมามิสุดๆไปเลย
มันมากเลย
อร่อยชิ้นนั้นนะอยากได้ อืม
อืม
มันมัน
ซอสของเขานะคะคือดีมากแบบละมุนสุดๆไปเลยอ่ะรสชาติเข้มข้นนะคะ มันจะมีความแบบญี่ปุ่นปนอิตาเลียนนิดๆนะคะ ถือว่าทำได้ดีมากๆเลย
ต่อไปพวกเราจะมาชิมเมนูของหวานของเขากันนะครับ บอกได้เลยว่าทุกเมนูในวันนี้อร่อยสะใจและถึงใจมากจริงๆ
ขนมหวานนะคะที่ Lively Hakata เนี่ยนะคะ ก็เด็ดมากไม่แพ้ใครเลย ที่นี่ขึ้นชื่อมากๆเลยนะคะ
อ่าใช่แล้ว
ดูตัวอย่างข้างหน้าเราได้เลยค่ะ นี่สำหรับคนที่เป็นสายหวานและขนมหวานเป็นที่สุดนะคะ
อืม
ที่นี่นะต้องมาเลยนะคะ มาดูกันบ้างว่ามีอะไรบ้าง ซอสแรกเลยค่ะไทยากิข้างหน้าบนรองบังนะคะ
โอ้
มีทั้งแบบมันม่วงแล้วก็เกาลัดค่ะ
มันม่วง chestnut นั่นเอง
อื ม
อืม
สุดยอดเลยส่วนอันนี้นะคะเป็นชีสเค้กนะคะโฮจิชา
โฮจิชะ โอ้โห
ชาที่เราชื่นชอบนั่นเองนะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะถัดไปค่ะ ตัวนี้เป็นพุดดิ้งงาดำอื
พุดดิ้ง อือหือดูเด้ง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 
ม ใช่แล้วค่ะ ส่วนด้านหน้าสุดนะคะ ตัวนั้นเป็นทีรามิสุค่ะ
ทีรามิสุ
น่ารักมากๆเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพวกเราจะขอตัวชิมก่อนนะลุย
ลุย
ต่อไปเราจะพาทัวร์โรงแรมนะครับ แค่เดินเข้าประตูโรงแรมเราจะมองเห็นความ luxury ผสมความ modern ของโรงแรมแห่งนี้ ถือว่าน่าพักสุดๆไปเลย ห้องกว้างนะครับ สบาย ตกแต่งในโทนสีสบายตา ทันสมัย เหมาะกับวัยรุ่นอย่างเรามากๆ ภายในห้องพักออกแบบมาดีมากๆเลย เป็นการผสมผสานสไตล์ยาไทย จุดเด่นของเมือง fukuoka เข้าไปด้วย ไปไปชมห้องพักกัน
เรามาดูห้องกันนะครับ ห้องที่ สี่หนึ่งสาม ไปดูข้างในกัน อ่าเข้ามาดูข้างในกันนะครับ ห้อง สี่หนึ่งสาม วันนี้นะครับ เป็นเตียง สอง เตียงนะครับ ก็ห้องนี้เขาเรียกว่าเป็น twin room นั่นเอง เราสามารถมานอนกันได้ สอง คนนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย ไม่ได้เล็กหรือว่ากระทัดรัดขนาดนั้นนะครับ สามารถมีพื้นที่มี space ให้เราวางสัมภาระใบใหญ่ๆ สอง ใบก็ยังได้อยู่นะครับ อ่ามาดูข้างในมีอะไรบ้าง อ่าเขามี slipper มีสี่คู่นะครับ เพราะว่าปกติห้องนี้สามารถนอนได้สี่คน นี่เลยชอบมากๆ ตรง Drip Coffee ที่เป็น Special Blend นะครับ แล้วก็จะเป็น Original Blend นะครับ สามารถดื่มได้เลยตอนเช้าตอนกลางวันกลางคืนตอนไหนก็ได้สบายมากๆเลยนะครับ มีกาแฟดริปให้กินด้วย ไปดูห้องน้ำกันครับว่ามีอะไรบ้างอ่าวันนี้นะครับพี่ปูก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ฮากาตะนะครับ อยากจะแนะนำโรงแรมนี้เลย The Lively Hakata นะครับ อยู่ไม่ไกลจากสถานีฮากาตะ Station นะครับ นั่งมาสอง stop นะครับ ก็จะถึงเลยนะครับ ที่บริเวณรอบๆโรงแรมแห่งนี้ก็ยังมีดองกิโฮเต้ด้วย เพื่อนๆสามารถช็อปชิมชิลได้แบบจุใจมากๆ และยังจะมียาไทยด้วยนะครับ ยาไทยก็คือร้านแผงลอย ช่วงกลางค่ำกลางคืนนะครับ สามารถเดินชิมชิลแล้วกินอาหารอร่อยๆและขอบอกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับไฮไลท์พิเศษที่โรงแรม The Lively Hakata นะครับ ช่วงเวลา ห้าโมงครึ่งนะครับ หนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยนะครับ เขาจะมีบริการ free of charge สำหรับนักดื่มนะครับ ดื่มเบียร์ได้ไม่จำกัดนะครับ ดื่มได้เลย ห้าโมงครึ่งเป็นต้นไป หนึ่งชั่วโมงเต็ม
มาต่อด้วยห้องพักอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ผมนอนก็คือ Deluxe Twin มีความกว้างพอดีเลย วางกระเป๋าใบใหญ่ ยี่สิบเก้า นิ้วได้ สอง ใบ ถือว่าลงตัวแบบสุดๆไปเลยนะครับ ราคาของโรงแรมแห่งนี้จะอยู่ในช่วง สองพัน ถึง สี่พัน บาทต่อคืนเท่านั้น ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ โรงแรมแห่งนี้ยังเอาใจสำหรับสาย backpacker ด้วย เขามีบริการเป็น premium capsule hotel ที่ราคาดีงามสุดๆไปเลย ลองเข้าไปดูกันนะครับว่า premium capsule hotel ของเขาแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้าง ผมบอกได้คำเดียวว่าสะอาดและน่าพักสุดๆไปเลย ความเป็นเอกลักษณ์และ unique มากๆของโรงแรมแห่งนี้ที่ไม่เหมือนใคร ก็เพราะว่าเขามีจุดถ่ายรูปเช็คอินเก๋ๆตรงนี้นะครับ เพื่อนๆต้องอย่าพลาดอัพโซเชียลรัวๆเลยนะ บริเวณล็อบบี้นะครับเขาก็มี space ให้พวกเราได้นั่งคุยหรือนั่งทำงานได้ด้วย ตรงนี้ open ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สะดวกมากๆ และก็ถึงเวลา breakfast นะครับของโรงแรมแห่งนี้ ตามผมเข้าไปดูกันนะครับว่าเขาเสิร์ฟอะไรในตอนเช้า น่ากินมากแค่ไหนไปเลย เราเดินเข้าไปที่โซนอาหารเช้านะครับเขาจะมีจุดบริการเครื่องดื่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนมชากาแฟน้ำผลไม้นะครับ บริการด้วยตัวเองแบบง่ายๆ พวกเราก็ชิมกันไปนะครับ แล้วรอ main dish ของเขาเป็นครอฟเฟิลนั่นเอง ไปดูกันนะครับว่ามีครอฟเฟิลกี่ชนิด ครอฟเฟิลของเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับเซตสลัด ส่วนตัวผมจะแนะนำครอฟเฟิล egg Benedict ที่มาพร้อมกับเบคอน ครอฟเฟิลที่เป็นไข่ปลาเมนไทโกะอร่อยมากเลย และที่พลาดไม่ได้เลยก็คือครอฟเฟิลของหวานที่เป็นวิปครีม อื้อหือเด็ดมากๆ
สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคนแล้วก็อาหารเช้าของที่นี่นะคะ
อ่า
แบบเป็นคอฟเฟ่นะคะ นานาชนิด แล้วก็มีเซตสลัดให้นะคะ
อ่าคอฟเฟิลเมื่อกี้ไปกดมาแล้วกาแฟนะครับกาแฟก็รสชาติใช้ได้นะข้างในเป็น
โอ้โห
ไข่หวานนั่นเอง
อืม ร้อน
สดชื่น
สดชื่นเลยใช่ไหม เบคอน egg Benedict นะคะ อืม อืม คอฟเฟ่นุ่มมาก
หลังจากที่พวกเราทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะออกไปตะลุยกันต่อที่เมือง fukuoka จะพาไปเที่ยวเกาะแมวและอัปเดตอาหารแบบปังๆเลย อย่าลืมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาเที่ยว fukuoka และอยากหาโรงแรมใจกลางเมืองฮากาตะนะครับพี่ปูแนะนำ The Lively fukuoka ฮากาตะห่างจากรถไฟฟ้าใต้ดินเพียง ยี่สิบ เมตรเท่านั้นใจกลางย่านช้อปปิ้งเลย ที่สำคัญราคายังดีงามมากๆ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ คนที่อยากจะบินมาเที่ยวเหมือนพวกเรานะครับ ง่ายๆเลยบินตรงจากกรุงเทพมาสู่เมือง fukuoka ง่ายๆด้วยสายการบินไทยเวียดเจ็ตออกดึกถึงเช้านะครับ ใช้เวลาบินตรงเพียง ห้า ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ และถ้าเพื่อนๆอยากได้พิเศษแบบเราก็บินแบบสกายบอสเลย เพราะว่าจะโหลดน้ำหนักกระเป๋าฟรี สามสิบ กิโลกรัม ถือขึ้นเครื่องได้อีก สิบ กิโล และโหลดอุปกรณ์กีฬาได้ถึง สิบห้า กิโลกรัมนะครับ มีอาหารอร่อยบนเครื่องบินได้ด้วย ที่สำคัญเลยมีห้องรับรองพิเศษ The Coral Executive Lounge ทั้งในและต่างประเทศ ถือว่าบริการแบบนี้คุ้มมากๆกับราคานะครับ สำหรับทุกคนนะครับที่สนใจแผนการเที่ยวเหมือนพวกเราเมือง fukuoka และ osaka ติดตามคลิปต่อๆไปกันให้ดี ผมจะทำข้อมูลสรุปมาให้แบบปังๆเลย ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อนๆสามารถเข้าไปสอบถามและดูรีวิวได้ที่เพจ Japan อร่อยสุดๆ และเจอกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้า บ๊ายบาย Japan อร่อยสุดๆ